พร้อมยัง สิบสอง วันแล้วนะหนึ่งสองสาม
จูจ้ว
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะเราจะชวนทุกคนนะคะ มาทำภารกิจ สิบสอง วันโอ้โห สิบสอง วันเลยนะ challenge สิบสอง วันนะคะ ก็คืออยากจะชวนทุกคนนะ จริงๆ เราก็ชวนคิวกับชวนชาร์ปมาแล้วว่า เฮ้ย ลองหาอะไรที่ตัวเองอยากทำมาทำให้ได้ภายใน สิบสอง วันกันเถอะ หรืออย่างเราก็จะเป็นแบบทำอะไรตาม bucket list อะนึกออกไหม
อ๋อ
รู้จักไหม bucket list คืออะไรคะ
ถ้วยที่อยากทำครับ
โอ๊ย
Bucket list ก็คือตะกร้าแห่งความต้องการอะเหมือนกับว่าในชีวิตนี้เรามีเป้าหมายอะไรบ้าง แล้วเราก็จะโยนใส่ bucket list ซึ่งจริงๆแล้ว bucket list อะมันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้นะ บางคนอาจอย่างเช่นแบบเราเคยมี bucket list คืออยากตัดผมบริจาคใช่ไหมเราก็เฮ้ยครั้งหนึ่งในชีวิตฉันได้ทำแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้ก็เลยอยากจะชวนทุกคนนะคะ แล้วก็ชวนทุกคนตรงนี้ด้วยเนี่ยมาทำภารกิจ challenge ตัวเอง สิบสอง วัน ซึ่งเราก็ได้ให้ทั้งสองคนเนี่ยไปเตรียมมาแล้วว่าเฮ้ย สิบสอง วันเนี่ยถ้าเราจะทำเราอยากทำอะไรบ้างเริ่มจากชาร์ปก่อนได้ไปทำอะไรคะ
เราอยากซ้อมกีตาร์
โทษนะ เปิดจากคิวก่อนดีกว่า <laughs> ชาร์ปดูเหนื่อยมาก สรุปก็คืออยากจะฝึกกีตาร์
ฝึกใช่ฝึกกีตาร์ฝึกเพลงเพลงหนึ่ง
ซึ่งปกติเธอใช้เวลาฝึกกีตาร์นานไหมต่อเพลงเพลงหนึ่ง
และอันนี้มันมีความยากยังไงเหรอ
กีตาร์ ใช่
อ๋อมันยากเพราะว่าเอาไปดูกัน
นี่โทษนะ คือตอนชาร์ปบอกไปอ่ะ พวกเรายืนอย่างเงี้ย
เออ
เห็นอะไรวะ
แล้วเขาก็ส่งมานี่ไงยากไหม
อ่ะ สิบสอง วันของชาร์ปจะฝึกกีตาร์เพลงนั่นแหละ <laughs> ซึ่งไม่เห็นนะคะ ต่อมาของเราเนี่ย เราอ่ะอยากจะลดพุงเอ
โอ้ยลด
อ
อ๋อ
พุงว่ะ
ลดพุงซอฟมีพุงด้วยเหรอ
ใช่
ซอฟมีด้วยเหรอ
เปล่า
ซึ่งหลายคนน่ะมองว่าเราอ่ะตัวเล็กใช่ไหม คือเราอ่ะมีความตั้งใจว่าสักครั้งหนึ่งอ่ะอยากใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายรูปน่ารักน่ารัก ซึ่งชุดว่ายน้ำอ่ะซื้อมาแล้ว อ่ะแล้วเราก็ลองถ่ายเนี่ยทุกคนมันก็แบบก็จะมีบ้างเราก็จะรู้สึกไม่มั่นใจบ้างเพราะมันมีแบบช่วงพุงพุงน้อยๆตรงเนี้ย
เดี๋ยวคิวเตรียมตัวนะมีมีอันนี้ด้วยนะ
อ่ะกลับมาแล้วนะคะ ทุกคนได้เห็นแต่ตรงเนี้ยยังไม่รู้เรื่องคือคือ
ให้เราให้เราวงการไหมโหซอฟเราไม่คิดมาก่อนเลยว่าซอฟจะมีพุงเนี่ยโห
เอ้ยพุงพุงซอฟใหญ่มากเลยโอ้โหอย่างนี้อย่างนี้เลย
พอมันมีพุงนิดนึงมันก็เลยจะรู้สึกแบบเฮ้ยยังไม่ค่อยมั่นใจเวลาถ่ายรูปอะไรแบบนี้บวกกับว่าเราอ่ะไปเจอรีวิวสิ่งนี้มาค่ะเจเดนมันคือเครื่องดื่มสลิมม่านะคะสลิมม่านะคะเขาบอกว่าเป็นเครื่องดื่มที่จะมาช่วยดูแลรูปร่างเราเออแบบช่วย
ครับ
block and burn ไขมันส่วนเกินอะไรแบบนี้ทำให้เราสามารถแบบกินข้าวกินอะไรได้แบบไม่ต้องอดเพื่อให้พุงยุบนึกออกไหมบางคนอาจจะอยากพุงยุบก็เลยอดเพื่อให้ยุบแต่ถ้ากินอันเนี้ย
อ๋อแบบ อยากกินนู่นนี่นั่นแต่ว่ากินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ซึ่งเราทำไม่ได้ไงกินสลิมม่าทุกวันก่อนมื้ออาหารจะช่วย block burn ไขมันส่วนเกินแล้วพุงเราก็จะยุบแล้วก็จะเป๊ะค่ะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะ นั่นก็เลยเป็น challenge ของเราในวันนี้นะคะ
ครับ
แล้วของคิวล่ะคะ
คือ bucket list อันหนึ่งที่เพิ่งได้มาเมื่อประมาณแบบเดือนหนึ่งแล้ว ยังไม่ได้เริ่มทำสักทีเลย
อ่า
อ่ะมันคือ
ก็คืออันนี้
<laughs> เดี๋ยวเราตัดปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวมีนี้ขึ้นมาไงแบบติ้งขึ้นมา
อ๋อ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 
โอเคปะโอเคนะโอเคนะหนึ่งสองสาม
เฮ้
ติ้ง
เฮ้ย
ย ว้าว สุดยอด
อะไร มันคือตัวอ่า needle felting หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไร
ซึ่ง felting ก็คือ
<laughs> มันก็คือเหมือนกับคล้ายๆถักไหมพรมที่ไม่ได้ถักแบบเนี้ยมันเป็นการจิ้มตัวขนสัตว์ขนแกะขนแมวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าเคยเห็นบางคนเก็บขนแมวตัวเองมาทำ
แต่ว่าเนี่ยคือซื้อมาเดือนนึงแล้วนะยังไม่ได้เริ่มแกะเลยอะดูดิ
เธอเคย
ซองนี่คือขุ่นใช่ไหม
เธอคือมีประสบการณ์ในการทำ felting มาก่อนไหม อ๋อนี่คือตัวแรก
เหมือนอารมณ์แบบเฮ้ยเอออยากทำจังเลยว่ะแล้วก็ซื้อมาก่อนละกันซื้อเสร็จปุ๊บก็แบบไม่มีเวลาเลย
เออ ซึ่งตัวที่เธอเลือกมาคือตัวอะไรคะจิ้งจอก
เป็นหมาชิบะจิ้งชิบะ
จิ้งจอก
หมาชิปป้า
ใช่เป็นชา
แล้วเราไปดูอันนี้กันนะ
พอแล้ว
เอาล่ะและนี่ก็คือความตั้งใจของพวกเรา สิบสอง วันนะคะกับ challenge เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพวกเราเนี่ยแต่ละคนจะทำสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
challenge เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันเนี้ยเป็นวันแรกแล้วเดี๋ยวเรามาดู story สิบสอง วันกันดูด้วยกันอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเอาใจช่วยกันค่ะไปเลย นี่มาแล้วนะคะเราจะมากินกันนะคะซึ่งเอ่อสลิมม่าซอฟซื้อมาเนี่ยมันจะคือมีสองสีมีสีเขียวกับสีชมพู เอาเอาสีเขียวก่อนแล้วกันเราอยากลองสีเขียวก่อนนะคะเขาบอกว่าสลิมม่าหนึ่งขวดนะคะเท่ากับสี่สิบแคลเท่านั้นเองเฮ้ยจริงเหรอลองรสชาติกันนะคะมา เท่าที่ซอฟรู้มานะคะสลิมม่าเนี่ยไม่ใช่เครื่องดื่มลดน้ำหนักลดยาลดความอ้วนอะไรอย่างนี้นะคะเป็นแค่เครื่องดื่มดูแลรูปร่างเฉยๆคือเราก็จะกินสลิมม่าก่อนข้าวซึ่งเราแบบ เตรียมข้าวมาแล้วนะคะวันนี้เราจะกิน สปาเกตตี้ผัดพริกแห้งเบคอนเอาล่ะกินก่อนอาหารทุกมื้อแดดสิบสองวันข้างหน้าขอให้ฉันพุงยุบอย่างสำเร็จ Cheers อืมไม่อยากจะเชื่อค่ะทุกคนรสชาติเหมือนน้ำผลไม้แบบน้ำผลไม้ทั่วไปเลยอ่ะคืออร่อยจนไม่อยากจะเชื่อว่าไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีวัตถุกันเสียหรอจริงดิเอากินให้หมด นี่เลยซึ่งเราก็จะใช้ชีวิต สิบสอง วันแบบไม่อดจะลองดูว่า challenge สำเร็จหรือไม่ อืม อืมนั่นแหละค่ะมาดูกันนะคะว่ากระพุงยุบสำเร็จหรือเปล่า วันที่สี่หลังจากที่ประมาณ สองสาม วันนะคะลืมถ่ายวิดีโอไปเลยนะเพราะงานยุ่งมากก็เนี่ยวันที่สี่นะคะเราก็เลยมาอัปเดตกับการกินของเรานะคะวันนี้เราอยู่กับเย็นเย็นเย็น พิซซ่า ชอบมากเลยพิซซ่าเนี้ยคือชอบกินพิซซ่าแบบแป้งบางกรอบนะคะมันจะให้ความรู้สึกได้อิ่มแป้งและอิ่มเนื้อในกำลังดีอะนึกออกปะพิซซ่าพร้อมค่ะ สลิมม่าพร้อมค่ะเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปกินข้างบนนะคะเราจะได้ไปตามคนอื่นด้วยว่าเอ้ยภารกิจสิบสองวันทำไปถึงไหนแล้วบ้างนะคะหน้าตาเป็นยังไงบ้าง สวัสดีคิว
ครับอุ้ย
ซอฟทำอะไร
ฉันอ้วนนะเธอ ก็คือโดนบ่นแล้วนะ ถ้าตัวแค่นี้บ่นบ่นอ้วนเนี่ยเรามาดูคิวกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วค่ะ feeling ของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ คุณเหลือเวลาอีกกี่วันวะสิบสี่สี่บวก คุณเหลือเวลาอีกแปดวัน
เราเพิ่งทำนี่ที่เราบอกวันแรกว่าเออเนี่ยเราจะทำตัวอย่างเงี้ย
เออตอนเนี้ย
ตอนเนี้ยเราอะทำหัวมาได้แล้วเหมือนไหมเหมือนไหมเริ่มเหมือนปะ
เอ อนึกว่าตูดอะ <laughs> เหมือนตูดคอกี้เลยอะ
ใช่
เนี่ยถ้าเกิดเธอมีขีดตรงเนี้ยเนี่ยคือตูดคอกี้
เออเราทำตูดคอกี้เลยไหมจบแล้วเราก็แบบว่า
จบเลยก็จบเลยใช่ไหม
เสร็จแล้วอะไรเงี้ย
อย่าสิอย่าล้มเลิกความตั้งใจอนุญาตกินเธอสนใจ
เออ ครับ ก็คือกินยั่ว เฮ้ยมันน่ากินจังอ่ะ
มันใหญ่มากเลยอะซอฟ
เธอเนี่ยเขาเรียกว่านิวยอร์กสไตล์อะ
รอบนี้คือทำ challenge จริงๆใช่ไหม
สไตล์อะเขาบอกไม่ต้องอดไงเราก็ต้องไม่อดไงเออนี่นี่นี่
อ๋อ คือไม่เหมือนคนที่กำลังพยายามจะทำ challenge ลดน้ำหนักเลย
เออใช่ไหมรู้สึกตัวเหมือนกัน
โหซอฟ
เรายังฝึกจน
อืม
เห็นแล้วหิวเลย
นิ้วแทบ
ซึ่งสี่วันที่ผ่านมานะคะซอฟก็ได้ดื่ม Slimma ก่อนอาหารทุกมื้อนะคือใน Slimma เนี่ยที่เรากินไปก่อนอาหารในทุกๆมื้อนะคะเขาบอกว่ามันมีไฟเบอร์แล้วก็ Fibersol จากธรรมชาติเทียบเท่ากับแอปเปิลห้าลูกมันอาจจะทำให้เรารู้สึกอิ่มมากขึ้นป่ะเราไม่มั่นใจใช่ไหมเพราะมันไฟเบอร์เยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่สำคัญก็คือมันจะช่วยบล็อกนะคะพวกแป้งไขมันน้ำตาลด้วยค่ะเราเลยท้าทายด้วยการกินพิซซ่าเฮ้ยแต่แผ่นมันใหญ่จริงนะเนี่ย
เฮ้ยอยากกินมั่งอ่ะ
เฮ้ยของเหรอ
ก็คือเราแบบ ช้อนมีดมาก <laughs> ซ่อมซ่อมมีดมาก
เธอเธอดูมีมารยาทในการรับประทานอาหาร
เอออุ๊ย <laughs> ตัดกล่องขาด
เราว่าเธอแรงเยอะจากการ feeling แน่ๆเลยล่ะทุกคนลุยกันต่อนะคะเราเหลือเวลาอีกแปดวันนี่คือวันที่สี่นะคะก็ไม่รู้ว่าวันอื่นจะลืมถ่าย <laughs> เอาว่าวันไหนนึกได้ก็จะเห็นว่ามีวันนั้นเลยนะคะนั่นแหละค่ะ โยวันนี้เราจะมา burn แคลอรี่กันนะคะทุกคนคะคือถ้าพูดถึงการ burn แคลอรี่จริงๆแล้วเนี่ย Slimma ที่เรากินกันมาโดยตลอดนะคะเขาก็สามารถ block and burn ได้นะคะทุกคนแต่นี้เนี่ยเป็นการ burn ในการออกกำลังกายอืออืออือหือ เหนื่อยมากเลยทุกคนขอนั่งก่อนนะ นั่นแหละค่ะถ้าเรากินด้วยออกกำลังกายด้วยอะผลลัพธ์มันก็จะดีขึ้นนะคะครึ่งทางแล้วนะคะเราจะดูผลลัพธ์กันเรียกว่าผลลัพธ์ก็ไม่เชิงเรียกว่า follow up ระหว่างทางเฮ้ยมันก็ยุบลงดู เฮ้โอเค นี่เจอแสงเฮ้โอเคเราว่าเราต้องแบบทำอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อให้มันเอ่อคงอยู่สภาพเนี้ย <laughs> แดดอีก หกวันข้างหน้า เชียร์ นี่สวัสดีค่ะเป็นไงบ้างโชว์หน่อยว่าว่าพัฒนาการเนี่ยได้ไหม
สวัสดีครับ ก็ยังงอกแงกอยู่นะ
พัฒนาการที่เป็นเส้นถนนที่อยู่ติดกับศรีนครินทร์นั่นเล่นให้ดูหน่อย
ก็ยังอยู่กับเพลงเดิมนะครับ ต้องช้าๆมาก เอา
แต่เธอก็ดูเล่นได้แล้วนะ ไม่แล้วท่อนนี้มันยากยังไง คือปกติเธอก็เป็นคนเล่นกีตาร์เป็นอยู่แล้วปะ
มันเป็นแบบ fingerstyle อะเธอมันก็มีความยาก
อ๋อ
เธอแป๊บนึงนะ โอเค
อ้าวใครโทรมา
กายภาพ ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
พาไปกินชาบูได้ไหมคะ
ครับผม
ไปด้วยกันนะคะ
ครับผมได้ครับ
ไปกินเลยได้ไหมคะ
ครับขอบคุณมากครับได้ครับ
ขอบคุณค่ะเธอพูด
อะไรของเธอเนี่ย
เธอพูดแล้วนะคะไปกินชาบูนะ
เราพูดตอนไหน
เธอเธอบอกโอเคครับได้ครับไปเลยครับ
ซอฟโดบเลยเหรอ โดบก่อนอ่ะอร่อยไหม
อร่อย คือเรากินมาทุกวันนะเชื่อไหมไม่มีครั้งไหนที่เรากินแล้วเราไม่อ่านฉลากเลยเว้ยเธอ <laughs> คือเราก็สงสัยตลอดว่าเออมันอะไรยังไงมันยังไงอ่านตลอดเขาบอกว่าอันนี้มันมีวิตามิน บี กับ L-Carnitine มันจะช่วยแบบ burn ไขมันที่สะสมในร่างกายอะไรเงี้ย
อ่า
คือต้องบอกก่อนว่าอยากจะเน้นนะว่าคือเราไม่ได้แบบคลั่งผอมอะนึกออกปะแต่คือคนผอมก็ไม่ได้หมายว่าไม่มีไขมันไง
อ่า
คนผอมทุกคนจะรู้ว่าบางทีเราเองก็จะมีพุงใช่ไหมบางทีเราก็จะใส่เสื้อตัวใหญ่ไงแขนเล็กขาเล็กแต่ก็ไม่ได้หมายว่าไม่มีไขมันปะอยากจะบอกว่าการหาร้านชาบูกินสำหรับเราเป็นร้านที่แบบเราหายากมาก เพราะเราอะจะชอบมองหาร้านที่มีเซี่ยงจีด้วยนะ มาแล้วจ้า
เอ้ย
เธอฉันคิดถึงทะเลไม่ไหวแล้ว จนฉันต้องตักอาหารทะเลไปเยอะมาก
<laughs> ให้มันเยอะมากเลยเธอ
มันไม่เกี่ยวกันหรอกจริงๆเราเป็นคนชอบกินอาหารทะเลมาก
อ๋อ
ใช่แต่เราก็อยากจะใส่ชุดว่ายน้ำใช่ป่ะแล้วก็หาเรื่องอ้างไปงั้นแหละว่ามีทะเล
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เนี่ยเซี่ยงจีจริงตักมาเยอะมากนะคะ แต่มันกองกันอยู่ข้างล่างนะเซี่ยงจีหอยหลอดหอย
เหมือนคำด่าเลยเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ หอย
อ่า
หลอด
โอเคโอเค
อ่าหอยหลอดนะคะแมงกะพรุนปลาหมึกหอยเชลล์ปลาแซลมอนนี่พวกเห็ดเห็ดนะ
อืม
เห็ดทั้งหลายนะ ผักป่วยเล้ง เต้าหู้ไข่ ปลาดอลลี่ สันคอบ้างนะ แล้วก็เบคอนนะคะ จริงน่ะ ปกติแล้วบางคนอาจจะแบบคุ้นชินกับการใส่จานตักมาเยอะๆทีเดียวใช่ไหมคะ แล้วตักมาวางเยอะๆ แล้วรู้สึกตัวเองกินเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ชอบตักจานเยอะๆ ไปกินบุฟเฟ่ทุกที่นะ เราจะใช้จานเดิมอะวนอยู่อย่างนั้นแหละ เพราะเรารู้สึกว่าเปลืองที่แบบต้องล้างใหม่ เปลืองที่ต้องแบบพนักงานต้องเก็บหลายครั้งอะไรเงี้ย ก็จะพยายามใช้จานเดียวจบ ซึ่งมันเป็นไลฟ์สไตล์ที่ดีมากเลยนะเชื่อปะ
ทำไมความคิดดีจังอะซอฟ
เพราะเราดื่มสลิมม่า ไม่เกี่ยว
เกี่ยว <laughs> เกี่ยวเหรอ
สิบสองวันผ่านมาค่ะ ถึงเวลาได้มาอวดผลลัพธ์ของทุกท่านนะคะทำไมหน้าตาช้าดูมั่นใจจังเลยคะ ตัดไปภาพก่อนหน้านี้นะคะ
เอา
วันนี้รู้สึกสดชื่นขึ้นไหมคะ
สดชื่นสดชื่น
อ๋อ งั้นค่อยคุยกับชาร์ปนะคะ สดชื่นเออคุยกับคิวกันดีกว่าเป็นไงบ้าง
อ้าว
สิบสอง วันของคิวกับการ felting นะคะ
ก็มือเป็นรู
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
มือมันรู
<laughs> เพราะว่าจิ้มจิ้มอ๋อเจ็บอ๋อโดนแต่ก็เสร็จสำเร็จแบบ
อ่าไหน
คน beginner
อ่าแบบ beginner ไหนโชว์ผลลัพธ์ค่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม แต่
เฮ้ยน่ารักเฮ้
เฮ้ยน่ารัก
แต่ว่ามันก็จะมีความแบบว่าหน้ายื่นขึ้นมานิดนึงเอ่อ
ยน่ารักอ่ะ นี ดูนี่เฮ้ยมีหางด้วยนะเนี่ยโอเค
นี่
ถือว่าทำสำเร็จแบบเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะคะวู้ฮู้อ่ะของเรือของชาร์ปอ่ะ
เย้ เห็นเตรียมตั้งแต่เช้าแล้ว
เธอจริงๆแค่เตะถ่วงเปล่าแบบว่าเอ้ยนั่นมันสิบสองวันอะไรเงี้ยใช้เวลาไปงั้นแหละยิ้มยิ้ม
เย้ เออ
อ่ะปรบมือให้จ้าเก่งมากก็คือ
เย
ค้รับผมครับ
ทำสำเร็จแล้วนะคะส่วนของซอฟเองนะคะด้วยความพยายาม สิบสอง วันเนี่ยผลลัพธ์ก็เป็น พร้อมยัง สิบสอง วันแล้วนะหนึ่งสองสามชิเดนนี่ พุงหายไปแล้วค่ะทุกคนคะผลลัพธ์แห่ง สิบสอง วัน แม่จะไปทะเลไปถ่ายรูปกัน เอาละค่ะและนี่ก็คือ สิบสอง วัน challenge ของซอฟนะคะกับการลดแล้วก็ยุบพุงตัวเองนะคะก็ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะลอง challenge แบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะก็สามารถลองดื่มสลิมม่าได้นะคะอย่างน้อยเนี่ย สิบสอง วันขึ้นไปก็จะเห็นผลนะคะสามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะหรือว่าถ้าช่องทางออนไลน์เนี่ยก็มี Shopee Lazada นะคะหรือ Facebook Page ของสลิมม่าเองอย่าลืมมาลอง challenge ตัวเองด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยร้อนมากเลยทุกคนแดดร้อนมากพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮู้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 